ลั่นไก ลั่นไกเอาลั่นไกลั่นไกทิ้ง นิ้วชี้ออกออกมาทันทีปึ๊บโอเค เอาใหม่เอาลั่นไกอีกทีนึง นิ้วชี้ออกเอานับทำ20 ครั้งปฏิบัตินับ
นับหนึ่ง
หนึ่ง
ไม่ได้ ลั่นไกไปแล้วนิ้วออกมานับหนึ่งเอาลั่นไกออกมานับหนึ่ง
หนึ่ง
20 ครั้งปฏิบัติ
สอง
เร็ว
สาม
สาม
สี่ห้า
เนี่ยคุณสามีเธอช้าตลอดเลย
เจ็ด แปด เก้า
แปด
สิบ
ฮะ
11 12 13
ดูแล้วใครจะเป็นก่อนใครวะเนี่ยดู
สี่
15 16
เจ็ด
17 18 19 20
แปด เก้า 20
เอานิ้วออกครับโอเค เอาเสร็จเล็กปืนเล็กปืนเล็กปืนไว้นั่นเล็กปืนไว้เอาทำตามครูนะเล็กปืนไว้นะ เอาต่อไปครับเล็งสองตาเอาตัวการทางซ้าย เห็นไหมเล็งสู่หน้าสู่หลังด้วยเล็งสองตามาทางขวา เอามาตรงกลาง โอเคเอาไม้เอาซ้ายขวาตรงกลางโอเคลบปืนลงมานะครับเราพลิกปืน
สอง
นิ้วชี้จะเข้าอกไกลครูสอนได้ไงดึงสไลด์สองสามครั้ง มือซ้ายกำหน้าอก เปิดไว้มือขวาเล็งลั่นไก นิ้วชี้ออก ลั่นไกสิครับลั่นไก
ลั่นไกค่ะ
ตาดลั่นไก
ตาลั่นไก
ลั่นไก ลั่นไกอีก
อ๋อ
เอาเก็บปืน โอเค นิ้วชี้ครูบอกคน นิ้วชี้นะ
อ๋อเก็บปืนก็ต้องวางแบบนี้
เก็บปืนวางปืนครับเอาวางปืนมา เอาพร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเลย เอาลุกมาตามลุกขึ้นมา ถ่ายตอนนี้ถ่ายตอนนี้ยืนตรงนี้
เอา
ยืนตรงนี้
อันนี้นะอันนี้เครื่องครูโบ้อะ
เอาโทรศัพท์
ไม่เครื่องผม
โทรศัพท์ เอาเสื้อเข้าในกางเกง
เอาป๊าป๊าเปลี่ยนรองเท้าก่อน
ตีลง
ถอดรองเท้าได้ไหมรองเท้าหลุด เอ้าป๊าป๊ารองเท้าไม่เอาสำรองมา
ทำไม
เท้าหลุด
เอาเท้านี้แหละไม่เป็นไร
อ๋อ
ถ่ายได้เลย
มีรองเท้าไหมไม่มีไม่เป็นไรหนูถอดรองเท้าได้ไหมครู
ได้มันเลอะดิเอาใส่เลอะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะอยู่หลุดเฉยเลยรองเท้า
ใช่ไหม
เขาหลุดเหรอ
เออรองเท้าหลุดเฉยเลย ไม่เป็นไรค่ะพี่
เอามา
ไว้ก่อนก็ได้ พี่
โอเคถนัดมือขวาทุกคน
แต่มือขวาครับ
ใช่ค่ะมือขวา
เอามายืนตรงนี้ คุณชาติถ่ายภาพนิ่งหน่อยภาพนิ่ง อันนี้